สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านกำลังรับชมช่อง taladnatvintage นะครับ คลิปนี้พามาดูธานิน ตัวนี้นานๆมานะครับ ไม่ค่อยได้มาบ่อย tanin tcr สามสามสองสอง นะครับ ก็ รุ่นนี้จะมีเทปนะครับเนี่ยนะครับมีเทปรุ่นนี้ไม่ค่อยมานะครับ ส่วนใหญ่จะมาเป็นรุ่น ที เอฟ สองสองสอง ตองสองนะครับ เยอะนะครับ รุ่นนั้นรู้สึกจะคนนิยมกว่าหรือยังไงไม่ไม่รู้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็นานๆมา อันนี้คือ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการเสียกันเล็กน้อยนะครับ แต่ที่เห็นนี่คือเทปนะครับ เทปมันค้างอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ค้างอยู่นะครับ แล้วก็พวกปุ่มกดพวกนี้เดี๋ยวต้องหาไล่เปลี่ยนให้เขาหมดเลยนะครับเนี่ยปุ่ม ปุ่มกดเนี่ยเปลี่ยนทั้งสวิตช์แล้วก็ไอตัวกดด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ เปิดดู กดไม่ได้ ใช้ไขควงจิ้มไปเลย โอ้สภาพมัน ดังแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถเปิดได้ เพราะวอลลุ่มก็เสียด้วยนะครับ เพราะว่ามัน มีเสียงดังเลย มัน เปิดปุ๊บเสียงดังเบาเสียงไม่ได้ อันนี้ก็คือวอลลุ่มเสียนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูนี่หลอดไฟนี่เปลี่ยนหมดเลยนะครับ หลอดไฟเสียหมดเลย ทุกหลอดเลยนะครับ ก็ต้องอันนี้ดูจากภายนอกนะครับ แล้วก็เช็คจากอาการนะครับ ที่ที่แน่ๆคือภาคขยายดีนะครับ แล้วก็ลำโพงก็ยังดีอยู่ เพราะมันยังมีเสียงบ้างนะครับ ที่เหลือก็ต้องไล่เช็คต่อไปนะครับ ซ่อมทั้งวิทยุทั้งเทปเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว ถ้าไงเดี๋ยวค่อยดูข้างในสภาพข้างในกันอีกทีนะครับ ครับมาดูด้านในนะครับ เครื่องส่งมาซ่อมนะครับ ปรากฏว่าเทปเมื่อกี้มันติดอยู่นะครับ ติดอยู่ก็ เวลาเรา ถอด กล่องมันนะครับ ตัวเคสมันก็มันก็หลุดออกมานะครับ อันนี้ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ระบบเทปกลไกเทปอะไรพวกนี้ยังยังอยู่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวไล่เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน ดูแล้วตัวนี้ยังหมุนได้อยู่ variable นะครับเนี่ยยังยังหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาได้อยู่นะครับ อ่าพอตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าสมมติว่ามันหมุนไม่ได้นะครับ จบเลยนะครับ รุ่นนี้อะไรไม่มีด้วยนะครับเพราะมันเป็นตัวเล็กนะครับ คือจริงๆไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ถ้าเป็น variable เสียนี่มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีเปลี่ยน แต่ทีนี้ว่าไอ้รุ่นเนี้ย ตัว variable มันจะเล็กนะครับ ฉะนั้นโอกาสเสียมันจะมากกว่าไอ้รุ่น ที เอฟ สองสองสอง รุ่นนั้น variable ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ มันจะไม่เสีย เท่าที่ผมเจอเจออาการอีกอาการหนึ่งนะครับ คือหมุนทางขวาเข็มมาทางซ้ายนะครับ อันนี้ก็ต้องมาแก้ไข คาดว่าเขาคง ปรับมา พันสายพานมาผิดนะครับ ผิดด้านเนี่ยนะครับ สมมติว่าผมหมุนมาทางซ้ายนะครับ เข็มมันจะวิ่งมาทางขวา ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าผมหมุนทางซ้าย เข็มก็ต้องวิ่งซ้ายนะครับ หมุนทางขวา เข็มก็ต้องวิ่งขวานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องพัน พันสายพานเนี่ยใหม่เลยนะครับ สายพานสายพานวิทยุเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไล่เช็คเป็นอย่างๆไปนะครับ ครับท่านผู้ชมครับมาอัปเดตการซ่อมนะครับ tanin tcr สามสามสองสอง ของลูกค้านะครับ ก็ตอนนี้วิทยุนะครับภาควิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ทำงานตรวจเช็คซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับยังเหลือก็คือเดี๋ยวต้องพันสายพานวิทยุใหม่นะครับเพราะว่าเขาพันมากลับด้านนะครับ คือหมุนทางขวามันมาซ้ายเข็มมาซ้ายนะครับหมุนมาหมุนหมุนซ้ายเข็มไปขวาอะไรเงี้ยนะครับหมายถึงว่า เวลาเราเลื่อนสถานีตรงนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับก็ ทำวิทยุเสร็จแล้วนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม คราวนี้มาดูเทปนะครับเทปตัวนี้ที่ที่ต้องทำคือเปลี่ยนสายพานนะครับแล้วก็หล่อลื่นพวก ตัวระบบขับเคลื่อนนะครับตัวที่เคลื่อนไหวพวกเฟืองพวกแกนพวกอะไรพวกนี้นะครับก็หยอดน้ำมันอะไรพวกนี้ให้มันหล่อลื่นนะครับ รุ่นนี้มีพิเศษนะครับพิเศษสำหรับระบบเทปผมเพิ่งเคยเห็นเลยนะครับเพราะหลายตัวเนี่ยมันจะใช้สายพานสองเส้นนะครับแต่รุ่นนี้พิเศษนะครับมีสายพานเส้นเดียวนะหมายถึงรุ่นนี้หมายถึงตัวนี้นะครับตัวนี้ เท่าที่ผมดูนะครับแต่ละตัวบางทีมันก็มีแตกต่างกันบ้างนะครับเพราะว่าโรงงานธานินเขา ผมไม่แน่ใจว่าเขาสั่งไอ้พวกชุดชุดพวกนี้นะครับอาจจะมาหลายที่หลายรุ่นหลายล็อตนะครับ ตัวนี้ยอมรับเลยว่ามันสุดยอดมากนะครับมันใช้สายพานเส้นนี้เส้นเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ หมายถึงรุ่นเดียวกันเนี่ยตัวตัวอื่นเนี่ยนะครับมันใช้สายพานสองเส้นนะครับเล็กกับใหญ่ แต่สำหรับตัวนี้นะมันมันใช้สายพาน เส้นเดียวเลยนะครับเส้นเดียวส่วนอีกเส้นหนึ่งมันใช้เฟืองนะครับมันมีระบบเฟือง อ่าท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันมันอยู่ด้านในนะครับใช้ใช้เฟืองเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ เนี่ยนะครับอ่าดูดีๆนะครับมันมันจะมีใช้เฟืองเฟืองเป็นตัวท็อตเลยนะครับ ถือว่าอ่าสุดยอดมากๆเลยตัวนี้นะครับใครมีควรรักษาไว้เลยนะครับมันเป็นของที่ อ่าสุดยอดหายากนะครับ ครับท่านผู้ชมมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาให้ดูอ่าตอนนี้เป็นอ่าที่ใส่หลอดไฟหน้าปัดนะครับ หลอดที่เขาใส่มาเนี่ยนะครับก็คือมันเป็นหลอดดัดแปลงนะครับหลอดดัดแปลง มันมีข้อเสียนะครับหลอดแบบนี้มันแย่กว่าหลอด แอล อี ดี เพราะว่ามันจะกินกระแสเยอะนะครับ มันจะดึงไฟจาก ที่ไปเลี้ยงเนี่ยนะครับหมายถึงว่ามันจะดึงไฟ ทำให้ไฟพวกนี้มันไม่เสถียรนะครับแล้วก็อย่างที่สองคือมันร้อนมากๆนะครับร้อน มันอาจจะทำให้ไอ้แผงหน้าปัดเนี่ยนะครับไหม้หรือว่าด่างหรือว่า เป็นรอยอะไรพวกนี้นะครับซึ่งไม่สมควรนะครับถ้าจะเปลี่ยนถ้าไม่ใช่หลอดหลอดของแท้เดิมแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ หลอดแท้เดิมเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาผมเปลี่ยนให้ลูกค้าก็ผมจะเปลี่ยนแบบนี้หมดหรือว่าเครื่องที่ผมขายไปนะครับผมก็จะใช้หลอดแบบนี้หมดเลยนะครับเนี่ยหลอดไฟฟิวนะครับหลอดนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยมันขาดหมดแล้วนะครับ ก็คือ มันกินไฟนะครับกินไฟดึงดึงไฟจาก จากไอตัวที่ไปเลี้ยงพวกภาคขยายอะไรพวกนี้นะครับภาควิทยุอะไรเงี้ยนะครับ อย่างที่สองมันร้อนอันนี้คือข้อเสียนะครับข้อเสียของ หลอดไฟประเภทนี้ครับหลอดไฟไส้นะครับ ฉะนั้น ย้ำอีกทีถ้าจะเปลี่ยนถ้าไม่ใช่หลอดหลอดแท้เดิมแบบของเขานะครับให้หลอดเป็นหลอด แอล อี ดี ไปนะครับอันนี้ก็หลอด แอล อี ดี มันไม่กินไฟนะครับไม่กินไฟเลยแล้วก็มันก็สว่างแล้วก็เลือกสีได้หลายสีนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำนะครับ ครับหลังจากเปลี่ยนเป็นหลอดไฟฟิวส์แบบของแท้ของเดิมก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่าอันนี้นะครับอันนี้คือของแท้เดิมเขานะครับ หลอดไฟมันจะต้องติดสว่างนะครับแล้วก็สว่างเท่ากัน หลอดฟิว หลอดอ่า ไฟฟิวส์แบบหลอดหลอดไฟแบบไส้นะครับแบบไส้แต่ว่าตรงสเปคของเขานะครับ อันนี้นะครับอันนี้ อันนี้เปลี่ยนตรงสเปคเขาเลยนะครับจาก ของเดิมที่เขาใส่มานะครับเป็นหลอดแบบนี้นะครับผมก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ใส่หลอดไฟเรียบร้อยนะครับอ่าตัวนี้สว่างแล้วนะครับสี่หลอดเลยนะครับ อ่าถัดมาเทปนะครับเทปเมื่อกี้อ่าเปลี่ยนสายพานไปนะครับเดี๋ยวมาลองเสียงนะครับหลังจากเปลี่ยนสายพานไปแล้วนะครับ ครับปรากฏว่าเทปมันเสียงมันอู้ๆหน่อยแล้วก็เสียงแหลมไม่มีนะครับมีแต่เบส ตึบๆนะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนหัวเทปนะครับหัวเทป ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนหัวเทปให้เขาด้วยนะครับเครื่องนี้นะครับ ก็น่าจะเสร็จระบบเทประบบวิทยุนะครับ ก็ตัวนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เก็บงานนะเก็บงานก็เช่นเราใส่ยางกันบาดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ดูพวกวอลลุ่มอะไรพวกนี้นะครับมีตัวเนี้ยนะครับเสียงแหลมต้องต้องเปลี่ยนตัวหนึ่งแล้วก็ เปลี่ยนพวกสวิตช์กดนี่หมดเลยนะครับสามตัวสี่ตัวนะครับ power สวิตช์ power ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็เก็บงานเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ธานินทร์ tcr สามสามสองสอง นะครับของ ลูกค้านะครับตอนนี้ได้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็ ระบบเทปนะครับทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยนะครับระบบเทป แล้วก็ระบบวิทยุนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้ได้ปกติก็เดี๋ยวจะลอง เอฟ เอ็ม นะครับ ครับสำหรับที่ซ่อมไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดู มันมีจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็คือเอ่อตอนแรกนะครับ ก็ทางเจ้าของเครื่องนะครับลูกค้าเขาแจ้งมาว่าเวลาหมุนไปทางขวาที่ผมทำให้ดูนะครับมันวิ่งซ้ายใช่ไหมครับเข็ม หมุนซ้ายมันวิ่งขวาตอนนี้ผมได้ทำการแก้ไขนะครับพันสายพานวิทยุใหม่นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมเลื่อนไปทางขวานะครับสังเกตเข็มนะครับเข็มมันก็จะวิ่งไปทางขวานะครับผมเลื่อนซ้าย เข็มมันก็มาทางซ้ายนะครับอันนี้ถูกต้องนะครับมันมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับอันนี้หลังจากแก้ไขแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้องพันสายพานใหม่นะครับ ครับก็หลังจากเทปใช่ไหมครับเทปอ่าตอนแรกนะครับอ่าท่านผู้ชมจะเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันไม่มีนะครับไอ้ ฝาปิดอะไรพวกนี้นะครับปุ่มกดอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนสวิตช์ด้วยแล้วก็หาฝานะครับฝาแบบแท้เดิมเลยนะครับมาใส่ให้ ลูกค้านะครับ ใส่ให้แล้วก็ มีเปลี่ยนเนี่ยนะครับ volume เบส volume แหลมนะครับสองตัวนะครับมัน มันเสียนะครับมันเสียแล้วก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยนะไฟหน้าปัดมันติดแล้วนะครับตอนนี้ติดเรียบร้อยนะครับเนี่ยติดทุกหลอดเลยนะครับก็คือเปลี่ยนเข้าใหม่นะตามที่ให้ดูนะครับเป็น เป็นหลอดแบบของแท้นะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้นะครับก็ใช้งานได้ครบเดี๋ยวผมจะมาลองวิทยุนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองลองเทปให้ดูด้วยนะครับอ่าลองเทปดูก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลองวิทยุทีหลังนะครับ
Take the carpet off the floor, throw it out the door, it's filled.
อ่าเนี่ยนะครับ
Everything I
อ่าระบบเทปนะครับใช้งานได้ดีมากเลยนะครับตอนนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับรุ่นรุ่นนี้ดีมากๆนะครับระบบเทปมันผมไม่เคยเห็นเลยนะครับสำหรับไอ้ tanin สามสามสองสอง ที่ระบบเทปมัน ใช้สายพานเส้นเดียวนะครับแล้วก็หัวเทปก็เปลี่ยนง่ายมากนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนหัวเทปด้วยแล้วเปลี่ยนสายพานด้วยนะครับทำให้ใช้งานสมบูรณ์นะครับ
Gonna change everything that holds a memory of you.
โอเคนะครับระบบเทปก็ฟังพอประมาณนะครับ นี่นะครับ เราใส่ก็เราก็ดันเข้าไปนะครับสำหรับระบบเทปของรุ่นนี้นะครับดันเหมือนเหมือนของรถยนต์นะครับ เวลากดออกก็กดตัวนี้นะครับมันก็เด้งออกมานะครับกดแรงก็เด้งแรงนะครับ กดเบาๆมันก็เด้งออกมา ถ้าสมมติว่ากอเทปกดไปครึ่งหนึ่งนะครับกอมันกอหน้าได้อย่างเดียวนะครับอันนี้คือระบบเทป ก็ลูกเล่นมีอย่างนี้นะครับส่วนไฟตรงนี้ยังติดอยู่นะครับไฟเนี่ยจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้มัน อ่ามันจางๆมันไม่ใช่จางมันเป็นหมองๆนะครับไอ้ตรงหน้าปัดที่มัน ไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้มันมีอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อนจะลองวิทยุนะครับ อ่าอย่างที่บอกนะครับก็คือไอ้ตัว ไอ้ รุ่นนี้นะครับมัน variable เล็กใช่ไหมครับทีนี้พอ variable เล็กปุ๊บเนี่ยเวลาเราหมุนเนี่ยครับซ้ายขวานะครับเราเราห้ามฝืนเด็ดขาดนะครับถ้าฝืนนี่มันจะหักได้นะครับ ก็เลย ท่านผู้ชมถ้ามาตรงแถวท้ายๆท้ายสุดขวาสุดเนี่ยห้ามฝืนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คืออย่าอย่าฟังสถานีสุดท้ายมันเลยมันเป็นเฉพาะรุ่นรุ่นนี้นะครับสามสามสองสองเนี่ยนะครับ คือมันมันเปราะมากนะครับไอตัว variable เนี่ยมันเลยเวลาเลื่อนเนี่ยต้องทนุถนอมเลยนะครับพูดง่ายๆนะครับจุดอ่อนมันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะถ้าหักถ้าอะไรเนี่ยมันไม่มีนะครับอะไรมันหายากมากๆเลยนะครับตัว variable ก็คือตัวหมุนหาคลื่นนะครับแต่ถ้าอีกตัวเนี่ยมันถึกทนหน่อยนะครับไอตัว ที เอฟ สองสองสอง ไอรุ่นยอดนิยมนะครับสำหรับรุ่นนี้เมื่อก่อนก็คนนิยมแต่หลังๆมา ด้วยด้วยว่ามันหายากหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเอามานะไอไอรุ่นนี้ผมเล่นตองสองเดียว ก็มีบ้างแต่ว่าคนก็ไม่ค่อยชอบแต่จริงๆเสียงดีรุ่นนี้ก็เสียงดีอยู่นะครับเสียงก็เบสอะไรผมว่าเบสมันดีกว่า ที เอฟ สองสองสอง ด้วยนะเบสมันมันดีดีมากนะครับแล้วก็ความรับชัดรับอะไรก็มันก็ไม่ต่างกับ ที เอฟ สองสองสอง นะครับ แต่ว่าด้วยว่ามันมีเทปแต่บางคนก็อาจจะคิดว่าไม่ได้ใช้เทปแล้วก็เลย ไม่สนใจรุ่นนี้นะครับแต่จริงๆรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ดีนะครับแต่หายากหน่อยแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวมาลองวิทยุกันนะครับวิทยุเมื่อกี้ลองทดสอบเทปให้ดูแล้วหลังซ่อมนะครับก็มาดูวิทยุกันนะครับว่าหลังซ่อมนะครับ
I'm gonna make you feel it ห่วงใยว่าใครจะช้ำ อย่า
อะไรอาจจะทุ่มท้วมอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันเป็นมันเป็นข้อได้เปรียบของคนที่ท้วมท้วมนะ
แข็งแรงดีน้อยาย แข็งแรงมาที่ไหนแล้วทั้งปวดทั้งร้าวก็อีขาซ้ายเนี่ย
ศูนย์สอง
ประมาณนี้คดีดังพลังประชารัฐอีกเปิดเผยว่าอยากเห็นลุงป้อมในสภาต้องทำยังไง ยืนยันว่าข้อมูลเพื่อไทยไม่ใช่หนังเก่าเพราะคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เขาก็
น้องบอกเลิกพี่
ภรรยาป่วยติดเตียงมาสามปีด้วยลูกหลานก็
วางจำหน่ายเซเว่นอีเลฟ
สี่สี่หกห้า
รู้บ้างเลยนะอาจจะมี
ที่จะมุ่ง
โดยรัฐบาลที่ไม่ต้องล้มละลาย
เวลาเนี่ยมันเอาผิดกันยากหรือยังไงคุณมนตรีฮะ
ครับเอาผมให้ข้อสังเกตที่ตำรวจนะครับ
ขึ้นครับน้ำสไลแดงเปียสตาร์เลอร์ฟ้าเนี่ย
ไม่ยาวนะครับส่วนทางฝั่งพระราม
ไม่มีอะไร
ขึ้นอยู่กับระดับ
ขอประทานโทษเชิญเข้ามาไม่เช่น
เจ้าสู้ ผู้แรง จักว่าเป็น
ถวายกฐิน
พระพุทธเจ้าจะสาธยาย
ก็จะอ้อมไปมาก
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือ อ่าหลังซ่อมนะครับ เนี่ยผลการ รับฟังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเครื่องลูกค้าส่งมาซ่อม tanin tcr สามสามสองสอง นะครับลูกค้าจากราชบุรีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ